บทที่ 15 วิธีเอาชนะปีศาจแห่งความกลัวทั้ง 6 จงสำรวมตัวเองขณะที่คุณอ่านบทสุดท้ายนี้ และดูว่ามีปีศาจแห่งความกลัวกี่ตัวที่ยืนขวางทางคุณอยู่ ก่อนที่คุณ จะนำเอาปรัชญาที่ได้อ่านทั้งหมดไปใช้อย่างประสบความสำเร็จ จิตของคุณต้องมีความพร้อมที่จะรับปรัชญาเหล่านี้ การเตรียมตัวนั้น ไม่ยาก มันเริ่มจากการเรียนรู้ วิเคราะห์ และเข้าใจศัตรูทั้ง3ที่คุณต้อง กำจัด ศัตรูทั้ง3คือการไม่ตัดสิน ความสงสัยและความกลัว สัมผัสที่6จะไม่มีวันทำงาน หากศัตรูทั้ง3หรือตัวใดตัวหนึ่งยังคงอยู่ในจิต ทั้ง3ตัวมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันหากพบตัวหนึ่ง อีก2ตัวจะอยู่ใกล้ๆ การไม่ตัดสินใจคือเมล็ดพันธุ์ของความกลัว จำเอาไว้ในขณะที่คุณอ่าน การไม่ตัดสินใจจะตกผลึกเป็น ความสงสัย ทั้งสองจะรวมกันแล้วกลายเป็นความกลัว โดยมากแล้วกระบวนการการรวมกันจะช้า ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมศัตรูทั้ง3ถึงอันตรายนัก พวกมันจะแตกตัวและเจริญเติบโต โดยที่คุณไม่รู้ตัว ความกลัวพื้นฐานมีอยู่ 6 ชนิด มนุษย์ทุกคนย่อมเคยเจอความกลัวแบบนี้บ้าง คนส่วนมากเรียกว่าโชคดี แต่ถ้าไม่เจอความกลัวทั้ง 6 พร้อมกัน ความกลัวทั้ง 6 เรียงลำดับ ตามที่พบบ่อยที่สุดคือความกลัวจน ความกลัวถูกวิจารณ์ ความกลัวสุขภาพไม่ดี ความกลัวสูญเสียคนที่รัก ความกลัวชรา ความกลัวตาย ผู้ที่มีจิตเต็มไปด้วยความกลัว ไม่ได้แค่ทำลายโอกาสการกระทำที่ฉลาดของตนเอง แต่เขายังส่งความคิดทางลบนี้ไปกระทบกระเทือนจิตของผู้ที่ติดต่อ กับเขา และทำลายโอกาสของคนเหล่านั้นด้วย การสั่นสะเทือน ของความกลัวส่งผ่านจากจิตหนึ่งไปยังอีกจิตหนึ่งอย่างรวดเร็วและแน่นอน เช่นเดียวกับเสียงของมนุษย์ที่ส่งผ่านจากสถานีกระจายเสียงไปยังเครื่องรับ เช่นวิทยุและด้วยตัวกลางชนิดเดียวกัน ความกังวลคือสภาพจิตที่ตั้งอยู่บนความกลัว มันทำงานอย่างช้าแต่ไม่ลดละ มันเจ้าเล่ห์และหลักแหลม มันฝังตัว เองทีละเล็กทีละน้อย จนทำให้ความสามารถในการใช้เหตุผลเป็นอัมพาตทำลายความมั่นใจและการคิดริเริ่ม ความกังวลคือรูปแบบหนึ่งของความกลัว ต่อเนื่องซึ่งมีสาเหตุมาจากการไม่ตัดสินใจ ฉะนั้นจึงเป็นสภาพจิตที่สามารถควบคุมได้ จิต ไม่มั่นคงนั้นไร้ทางช่วยเหลือ การไม่ตัดสินใจทำให้เกิดจิตไม่มั่นคง คนส่วนมาก ไม่มุ่งมั่นที่จะตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และไม่ยืนหยัดในสิ่งที่เขาตัดสินใจ แม้กระทั่งในสภาวะปกติของการทำธุรกิจ การตัดสินใจสามารถป้องกันคุณจากการ ต้องก้มหน้าก้มตายอมรับสถานการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา ความกลัวพื้นฐานทั้ง 6 จะถูกแปลง ให้อยู่ในสภาวะของความกังวลผ่านการไม่ตัดสินใจ จงปลดระวางตนเองตลอดกาลจากความกลัวตาย โดยตัดสินใจที่จะยอมรับความตายว่าเป็นเหตุการณ์ที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ คุณบัณฑิตอธิบายถึงตรงนี้อาจจะเตือนความจำผู้อ่านถึงคำ ของสตีฟ จ็อบส์ซึ่งคิดตกผลึกความจริงข้อนี้ออกมาคล้ายๆกัน การระลึกได้ว่าผมจะตายเร็วๆนี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดที่ผมเคยเจอที่จะช่วยผมตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิต เพราะแทบทุกสิ่ง ความคาดหวังจากภายนอก ความทะนงตน ความกลัวขายหน้า หรือกลัวความล้มเหลว สิ่งเหล่านี้ก็ตกหายไปเมื่อเผชิญหน้ากับความตาย เหลือไว้แค่สิ่งหนึ่งที่สำคัญจริงๆ การระลึกว่าคุณก็จะต้องตาย เป็นทางที่ดีที่สุดที่ผมรู้ในการหลีกเลี่ยงกับดักของความคิดว่าคุณมีบางสิ่งที่ต้องสูญเสีย คุณเปลือยเปล่าอยู่แล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะ ไม่ตามหัวใจคุณเอง สตีฟ จ็อบส์ เคี่ยนความกลัว ความจน โดยตัดสินใจไปเลยว่าคุณจะอยู่ได้กับทรัพย์สมบัติแค่ไหนก็ได้ โดยไม่กังวลใดๆทั้งสิ้น เหยียบก้านคอความกลัวถูกวิจารณ์ โดยตัดสินใจไปเลยว่าจงไม่กังวลกับสิ่งที่คนอื่นจะคิดหรือ ทำหรือพูด คุณบัณฑิตอธิบาย ควรจะเห็นว่าดร.ฮิลเน้นในเรื่องของความกลัวถูกวิจารณ์พอสมควร ทำไมหรือครับ เพราะความกลัวนี้ทำให้คนเป็นอัมพาตไม่กล้าทำอะไรที่ใจอยากทำ หรือไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ ผมเห็นเยอะมากในสังคมบ้านเรา นิสัยกังวลกับความคิดที่คนอื่นคิด ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่โรงเรียน สงสัยจะยกมือถามในชั้นเรียนก็กลัวโดนเพื่อนล้อเลียน บางคนหน้าบาน จนมาถึงตอนเป็นผู้ใหญ่ ใครว่าอะไรนิดนึงก็มีอารมณ์หรือเป็นฟืนเป็นไฟ เก็บมาเป็น คิดมาก ผมขอให้ ข้อคิดสุดท้ายดังนี้สำหรับคนที่ยังกลัวๆอยู่ ไม่ต้องเป็นห่วงนักว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไง จริงๆแล้วส่วนใหญ่เขาไม่ได้คิดถึงคุณเลยด้วยซ้ำ ทุกคนก็มัวคิดแต่เรื่องตนเอง จนไม่มีเวลาคิดเรื่องคนอื่น หลักคิดนี้ผมได้มาจากปราชญ์คนหนึ่ง ถ้าคุณตระหนักถึงความจริงที่ว่า คนส่วนใหญ่ก็มัวแต่คิดเรื่องตนเอง จะกังวลไปก็เสียเวลา จะเอาพลังความคิดไปใช้ในเรื่องสร้างสรรค์อะไร ที่มันสนุกสนุกยิ่งใหญ่ให้เป็นรางวัลชีวิตดีกว่า จงสังหารนิสัยของความกังวลทุกรูปแบบ ไม่มีอะไรในชีวิตนี้ คุ้มกับราคาของการกังวล กำจัดความกลัวชรา โดยตัดสินใจยอมรับมันไม่ใช่ในฐานะข้อบกพร่อง แต่ในฐานะพรอันประเสริฐที่นำมาซึ่งสติปัญญา การควบคุมตนเอง และความเข้าใจที่วัยรุ่นไม่มี จงเป็นเจ้านายของความสูญเสียคนที่รักโดยที่ตัดสินใจไปเลยว่าจะสามารถอยู่ได้โดยไม่มีรักถ้าจำเป็น จงสังหารนิสัยของความกังวลทุกรูปแบบ โดยตัดสินใจแบบครอบคลุมไปเลยว่าไม่มีอะไรในชีวิตนี้คุ้มกับราคาของความกังวล การตัดสินใจแบบนี้จะทำให้เกิดความสุขุม ความสงบใจ และความสงบนิ่งทางความคิด ซึ่งจะนำมาความสุข มาให้เรา คุณบัณฑิตอธิบาย ผมขอเป็นพยานในฐานะคนหนึ่งที่ได้พัฒนาตนเอง เป็นคนแทบไม่มีความกังวล และได้บรรลุความสงบใจ peace of mind ในเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตว่าไม่มีอะไรในชีวิตนี้ คุ้มกับราคาของความกังวล ความรวยเพิ่มอีกนิดหรืออีกเยอะก็ไม่คุ้ม เกียรติยศเพิ่มอีกนิดก็ไม่คุ้ม ชื่อเสียงเพิ่มอีกนิดก็ไม่คุ้ม อะไรอะไรก็ไม่คุ้ม ความจริงก็คือ สิ่งสูงสุดสองอย่างที่ทุกชีวิตต้องการคือความสุขและความสงบใจ ทุกครั้งที่ผมตัดสินใจจะเดินทางไหนดี เช่น จะไปเถียงหรือจะไปพิสูจน์ตนเองว่าฉันถูกดีไหม ผมจะถามตนเองว่า อะไรสำคัญกว่าความสงบใจ หรือการต้องไปเถียงคนอื่น เพื่ออยากให้โลกรู้ว่าเราถูก คำถามแบบนี้ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายมาก และมีชีวิตอยู่แบบเบาๆ ไม่เคยมีเรื่องหนักใจ มีความสุขกับชีวิต ลองถามตนเองดูนะครับ ฉันอยากถูกหรือฉันอยากสงบใจ วิธีปกป้องตนเองจากอิทธิพลเชิงลบ จำไว้ว่าคุณมีพลัง ความมุ่งมั่นจงใช้พลังนี้บ่อยๆ จนกว่าความมุ่งมั่นนั้นจะสร้างกำแพงคุ้มกันคุณจากอิทธิพลเชิงลบได้ การจะปกป้องตนเองจากอิทธิพลเชิงลบไม่ว่าจากตนเองหรือ เป็นผลจากการกระทำของคนลบๆรอบตัว จำไว้ว่าคุณมีพลังความมุ่งมั่นจงใช้พลังนี้บ่อยๆจนกว่า ความมุ่งมั่นนั้นจะสร้างกำแพงคุ้มกันคุณจาก อิทธิพลเชิงลบได้ จงตระหนักความจริงนี้ที่ว่าโดยธรรมชาติคุณและมนุษย์คนอื่นขี้เกียจไม่แยแสจะอ่อนไหวง่ายต่อทุกคำแนะนำ ที่สอดคล้องกับจุดอ่อนต่างๆของตนคนบัณฑิตอธิบาย อ่านประโยคยาวเป็นพืชแบบนี้เป็นภาษาไทยอาจจะงงได้ประโยคนี้พูดง่ายๆคือถ้าคุณมีจุดอ่อนตรงไหน ตรงนั้นจะยิ่งถูกชักจูงง่ายที่สุดเช่นถ้าเป็นคนหิวเงินเกินไป ก็จะหูผึ่งทันทีเมื่อคนทางลบใช้เรื่องเงินมาล่อหรือ ถ้าเป็นคนชอบของมึนเมาอยู่แล้วก็จะอ่อนไหวง่ายต่อคำแนะนำชักชวนที่สอดคล้องกับจุดอ่อนชอบของมึนเมาหรือคนตะกละชอบกินก็จะอ่อนไหวต่อการชวนไปกิน จงปิดกั้นจิตคุณต่อผู้ที่ ทำให้คุณเสียใจหรือหมดความมั่นใจได้ จำไว้ว่าโดยธรรมชาติคุณอ่อนไหวต่อความกลัวทั้ง6แบบและจงสร้างอุปนิสัย เพื่อต่อต้านความกลัวเหล่านั้นจำไว้ว่าอิทธิพลเชิงลบ มักทำงานผ่านจิตใต้สำนึกของคุณฉะนั้น จึงยากที่จะหามันเจอจงปิดกั้นจิตคุณต่อผู้ทำให้คุณเสียใจหรือหมด ความมั่นใจได้ คุณบัณฑิตอธิบายคุณอาจคาดไม่ถึงว่าอิทธิพลคนลบๆรอบตัวคุณหรือแม้หนังสือพิมพ์ข่าวขยะที่คุณเสพมีผล เสียต่อคุณแค่ไหนและถ่วงความเจริญก้าวหน้าของคุณแค่ไหนถ้าคุณอยากก้าวหน้าเร็วคุณต้องเปลี่ยนคนที่คบด้วยเรื่องนี้สำคัญมาก การมีคนลบๆอยู่รอบตัวจะทำให้คุณเหนื่อยพวกเขาดึงพลังชีวิตคุณพลังสมองของคุณแทนที่จะถูกนำไปใช้ ในการคิดเรื่องสร้างสรรค์สิ่งต่างๆดีๆในชีวิตกลับต้องมานั่งคิดว่าเรื่องที่เขาพูดมันจริงหรือเปล่าหรือถูกเร้าให้ไปโต้เถียงหรือไม่เป็นเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่องจงดิ้นรนค้นหาผู้คนที่โน้มน้าวให้คุณนั้นคิดและลงมือทำเพื่อตนเอง ในโลกนี้ มีแค่สิ่งเดียวที่คุณมีอำนาจควบคุม 100% นั่นคือความคิดคุณเอง ในจำนวนข้อเท็จจริงทั้งหมดที่มนุษยชาติรู้ ข้อนี้สำคัญที่สุดและสร้างแรงบันดาลใจมากที่สุด ความจริงข้อนี้สะท้อนให้เห็นธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์ สิทธิพิเศษอันนี้เป็นวิธีเดียวที่คุณสามารถควบคุมชะตาชีวิตตนเองได้ หากคุณไม่สามารถที่จะควบคุมจิตตนเอง คุณมั่นใจได้เลยว่าคุณจะไม่สามารถควบคุมสิ่งอื่นใดได้เลย คุณบัณฑิตอธิบาย ลองจำ2พารากราฟบนไว้เลยนะครับ มันสุดยอดมากและเป็นความจริงที่ไม่ตาย เป็นกฎของโลกที่ไม่มีวันเปลี่ยน คุณนำไปใช้ ชีวิตคุณจะรุ่งไม่มีขีดจำกัด ถ้าคุณจำต้องสะเพร่าต่อทรัพย์สินคุณ ไม่สะเพร่าต่อทรัพย์สินที่เป็นวัตถุ จิตของคุณคือมรดก ของคุณ ฝ่ายวิญญาณจงปกป้องและใช้งานมันด้วยความระมัดระวัง คุณบัณฑิตแนะนำ อันนี้ confirm ด้วยประสบการณ์ของผมเองเลยนะครับว่า จริงแน่นอนที่ว่าวิธีที่ได้ผลที่สุดในการควบคุมจิตคืออุปนิสัยทำให้จิตหยุดยุ่งตลอดเวลาต้องด้วยเป้าหมายหรือจุดประสงค์ที่ชัดเจน ผมรู้สึกได้เลยว่าช่วงที่มีความสุขที่สุด จิตนิ่งและมุ่งมั่นที่สุด ไม่วอกแวกกับคนลบๆ คำพูดลบๆ หรือสิ่งลบๆ ที่เกิดขึ้น ก็คือตอนที่จิตมัวแต่ยุ่งตลอดเวลา กับจุดมุ่งหมายที่จะเป็น conductor ระดับโลกให้ได้ คุณได้รับพลังแห่งความมุ่งมั่นเพื่อจุดประสงค์นี้ การควบคุมจิตเป็นผล ของการมีวินัยในตนเองและอุปนิสัย คุณได้รับพลังแห่งความมุ่งมั่นเพื่อจุดประสงค์นี้ การควบคุมจิต เป็นผลของการมีวินัยในตนเองและอุปนิสัย ไม่ คุณ ควบคุมจิต จิตก็ควบคุมคุณ ไม่มีการประนีประนอม พอกันครึ่งทาง วิธีที่ได้ผลที่สุดในการควบคุมจิต คืออุปนิสัยทำให้จิตยุ่งตลอดเวลาด้วยจุดประสงค์ที่ชัดเจน หนุนด้วยแผนการที่ชัดเจน คุณบัณฑิตอธิบายต่อ ในทางตรงกันข้าม ถ้ามนุษย์เราปล่อยให้อยู่ว่างๆ ไม่มีอะไรทำ โดยธรรมชาติเราจะเอนเอียงไปทางจุดอ่อนของเรา อย่างที่มีคำกล่าวว่า จิตที่ขี้เกียจ ก็คือ ที่ทำงานของปีศาจ ลองศึกษาประวัติผู้ประสบความสำเร็จ โดดเด่นและคุณจะสังเกตว่าเขาควบคุมจิตตนเอง ยิ่งไปกว่านั้นเขาปฏิบัติการควบคุมนั้น และนำมันไปใช้ให้บรรลุผลวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน หากปราศจากการควบคุมแบบนี้ ความสำเร็จก็เป็นไปไม่ได้ รางวัลจะคุ้มค่าต่อความพยายามของคุณ คุณจะเริ่มลงมือทำและพิสูจน์มันไหม อีเมอร์สันผู้เป็นอมตะกล่าวว่า หากเรามีความสัมพันธ์กับเราจะได้พบกัน ผมขอจบด้วยการยืมความคิดของอีเมอร์สัน และบอกกับคุณว่าหากเรามีความสัมพันธ์ต่อกัน เราก็ได้พบ กับ กันผ่านหนังสือเหล่านี้เรียบร้อยแล้ว